คุณชอบฟังเพลงไหม แล้วอยากเรียนภาษาอังกฤษผ่านเพลงหรือเปล่า วันนี้เราจะมาดูกันว่าทำยังไงได้บ้าง Hi, I'm Zeem and you are watching เด็กไทยไกลบ้าน สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเด็กไทยไกลบ้านค่ะสำหรับวันนี้นะคะซิมก็จะมารีวิวแอปกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ จริงๆ เคยทำไปแล้ว หนึ่งวิดีโอเป็นแอปชื่อ Clear Focus เกี่ยวกับการจับเวลาเพื่อที่เราจะได้ทำงานอย่างมีสมาธิมีประสิทธิภาพกันมากขึ้นนะคะ แต่วันนี้เป็นแอปอีกแอปหนึ่งค่ะ เป็นแอปเกี่ยวกับการเรียนภาษาอังกฤษหรือว่าพัฒนาภาษาอังกฤษกันโดยตรงเลย ชื่อว่าแอป Lyric Training เหมาะสำหรับคนที่ชอบฟังเพลง ชอบร้องเพลง แล้วก็ชอบดูว่าเนื้อเพลงเนี่ยเกี่ยวกับอะไร แอปนี้จะเป็นยังไงนั้น ไปดูกันเลย แอปนี้เนี่ยนะคะก็มีชื่อว่า Lyric Training ค่ะ ซึ่งเขาบอกว่ามันจะช่วยในการฝึก listening skills pronunciation skill แล้วก็ vocabulary ค่ะ ก่อนอื่นมาดูกันที่ชื่อแอปกันก่อนเลยนะคะ Lyric Training เนี่ยแปลว่าอะไร อ่ะคำว่า lyric นะคะ มันแปลว่าเนื้อเพลงค่ะ ก็ตรงตัวเลยเนื้อเพลงเฉยๆ ส่วน train train แปลว่าอะไรเอ่ย คนส่วนใหญ่ก็จะคิดว่า train แปลว่ารถไฟถูกปะ เฮ้ย แล้วอันนี้มันจะเป็นแอปชื่อ รถไฟเนื้อเพลงหรือเปล่าอ๋อก็ก็ไปนไปได้ แต่ว่าจริงๆ มันไม่ใช่นะคะ train เนี่ยมันมีอีกความหมายหนึ่ง ถ้าเกิดเป็นคำกริยาเนี่ยมันแปลว่า อบรมหรือให้ความรู้ ส่วนในที่นี้เนี่ยมันมี ing ตรงนี้ใช่ปะ มันก็เลยแปลว่า การอบรม ให้ความรู้ หรืออีกอันนึง train train ที่เราเคยได้ยินก็คือการฝึกนั่นเองค่ะ ก็คือการฝึกโดยใช้อะไร ฝึกโดยใช้เนื้อเพลง อ่า เป็นการฝึกภาษาอังกฤษโดยใช้ผ่านเนื้อเพลงนั่นเองค่ะอ่ะทีนี้เราไปดูหน้าตาของแอปกันเลยดีกว่านะคะ แอปตัวนี้เนี่ยพี่ก็จะโหลดมาเยอะเลย มีหลายอันเดี๋ยวจะรีวิวในอนาคตนะ แต่ว่าวันนี้จะมาดูตรงนี้ ตัวนี้เลย Lyric Training ซึ่งเป็นรูปหูฟังตรงนี้นะคะ หน้าตาแอปหน้าแรกก็เป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมีวิดีโอเยอะแยะเลยให้เราเลือกนะคะ นี่สามารถเลื่อนดูได้ จะเห็นว่าส่วนใหญ่ก็เป็นวิดีโอเพลงทั่วไปใช่ไหม ข้างบนนี้ค่ะคือ Top Songs หรือว่าเพลงยอดฮิตนะคะ ที่เขาชอบใช้ในการฝึกในการ train กัน หรือว่าถ้าน้องเนี่ยไม่รู้จะดูอะไรก็ไปดูตรง Random Songs ก็ได้ ก็คือเพลงที่เขาสุ่มมา หรือว่า Now Playing คือเพลงที่คนกำลังฟังแล้วก็ฝึกอยู่นะคะ หรือว่า New Songs ก็คือเพลงใหม่ ส่วนใครที่อยากจะดูตาม categories หรือว่าตามชนิดของวิดีโอนะคะ จะเห็นว่ามันมีเพลงหลากหลายเลย เขาแยกมาให้แล้วตรงแถบนี้ นี่กดไปข้างบนนี้เลยนะคะ มีทั้งเพลงป๊อป ร็อก ฮาร์ดร็อก แล้วนอกจากนี้ยังมีนี่เลื่อนมาด้านล่าง ยังมีส่วนที่เป็น movie scene ด้วย movie scene คืออะไรก็คือซีนจากหนังนั่นเอง อ่าอย่างเช่นแบบไททานิกเป็นเพลงช่วงที่แบบเป็นหนังดิสนีย์อะไรแบบเนี้ยแฮกริดก็มานะคะ หรือว่าเป็น trailer หนัง นอกจากที่เขาเนี่ยแบ่งออกเป็นประเภทต่างๆแล้วนะคะ มันยังสามารถที่จะหัวใจไว้ด้วยคือดาวไว้ สมมติว่าเราเห็นเห็นปั๊บแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยวิดีโอพวกนี้น่าสนใจแบบอยากจะอยากจะลองในอนาคตอะไรเงี้ยอ่ะสมมติพี่ดูปั๊บ เฮ้ย Hello ของ Adele อยากจะลองฟังแล้วก็ฝึกในอนาคตใช่ไหมเราก็กดไปดาวปึ้ง มันก็จะมาขึ้นหน้านี้เลยค่ะ หน้าหัวใจตรงนี้อ่ามาแล้ว Hello ตรงนี้นะคะ Adele ก็มาแล้ว นอกจากนี้ก็สามารถ sign in นะคะ log in ก็ใช้ Facebook เป็นตัวเชื่อมก็ได้นะคะ ก็จะสามารถกดหัวใจนี้ได้ ทีนี้เราลองมาทำกันเลยดีกว่าค่ะ ลองดูว่าไอแอปเนี้ยมันทำงานยังไง ลองเลือกดูสักวิดีโอหนึ่ง เอาเป็นวิดีโออะไรดี ยอดฮิตละกันนี่ขึ้นมาอันแรกเลย Let It Go เพลง Let It Go ของ Idina Menzel นะคะ ทีนี้จะเห็นว่ามีหลายระดับให้เลือกนะคะ มีตั้งแต่ free play easy normal แล้วก็ hard เราเอาแบบ normal พอเนาะ แล้วก็ สาม คนนี้ค่ะที่เป็นอยู่ในหน้าแรกคือคนที่เขาได้คะแนนมากที่สุด ก่อนที่จะเล่นเนี่ยเราสามารถดู lyric preview ได้นะคะ ก็คือดูว่าไอตัวเนื้อเพลงของเพลงเนี่ยค่ะ มันมีอะไรบ้าง พอดูเสร็จปั๊บเริ่มรู้แล้วโอเคมีคำนี้คำนี้คำนี้ เราก็กดตรง train now นะคะ เพื่อที่จะเริ่มการเรียนรู้หรือการฝึกได้เลยค่ะ อ่า เพลงมาแล้ว ชอบเพลงนี้มาก
The snow glows white on the mountain tonight.
อ่า มันจะร้องแค่ท่อนเดียวค่ะ ร้องท่อนหนึ่งปั๊บแล้วมันก็จะหยุด เพื่อที่จะให้เราหาว่าไอ้คำที่มันหายไปเนี่ยคือคำว่าอะไร อ่ะเมื่อกี้ได้ยินว่าอะไร the snow อ่ะก็พิมพ์ไป snow S N O W snow glows white on the mountain tonight.
Glows white on the mountain tonight, not a footprint to be seen.
Not a footprint to be seen.
To be seen. A kingdom of isolation.
A kingdom of isolation.
Of isolation.
อ่า
And it looks like
And it looks like I'm the queen.
I'm the queen.
เนี่ยค่ะ ก็คือเป็นประมาณนี้นะคะ เพื่อจะให้น้องๆได้เข้าใจนะว่าวิธีการมันเป็นยังไงนะคะอันนี้ก็พี่ก็ทำในแท็บเล็ตให้น้องๆได้ดูกันนะคะ ซึ่งเพลงหรือว่าวิธีการใช้งานแบบนี้ค่ะ มันดียังไง มันดีที่ว่าเราได้ฟังแล้วเราก็ได้คิดว่าคำเนี้ยที่เราได้ยินเมื่อกี้มันสะกดยังไง แล้วมันก็สนุกด้วย แล้วใครชอบเพลงแบบดาราคนไหน เอาดูนะมีใครบ้างนะ มี Adele มี Taylor Swift Justin Bieber John Legend แบบเยอะมากเลยอะซึ่งหลายๆ คนก็ชอบร้องเพลงหรือชอบฟังเพลงอยู่แล้วนะคะ เรามาทำให้การฟังเพลงของเราเนี่ยมันมีประโยชน์ มาทำให้มันกลายเป็นการฝึกฝนภาษาอังกฤษกันดีกว่าเนาะ เป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ การฝึกภาษาอังกฤษผ่านการฟังเพลงนั่นเองสำหรับใครที่อยากจะใช้แอป Lyric Training นะคะใน O S ไอตัวที่พี่โชว์ให้ดูนี่มันเป็นระบบ Android เนอะใน O S เนี่ยให้พิมพ์คำว่า Lyric กับ Training ติดกันนะคะ ไม่ต้องมีช่องว่าง เราก็ได้เห็นไปแล้วนะคะว่าตัวแอปนี้มันเจ๋งยังไง แต่ว่ามันก็มีข้อเสียอยู่เหมือนกันค่ะ ข้อเสียของมันก็คือ หนึ่ง จะต้องมีอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็คือแนะนำว่าให้ใช้ที่บ้านเวลามี Wi-Fi อะไรอย่างเงี้ย เพราะมันต้องเล่นวิดีโอ แล้วก็อย่างที่ สอง ก็คือว่าจะต้องมีแอป YouTube อยู่ในเครื่องของเรานะคะ ก็คือว่ามันต้องใช้เนี่ยใช้งานคู่กันกับแอป YouTube แค่นี้เองค่ะ ก็สามารถดาวน์โหลดแอปนี้ได้ฟรีๆ เอาไปใช้งานกันได้แล้วนะคะ มีวิดีโอเพลงแล้วก็คลิปต่างๆ เนี่ยเป็นพันๆวิดีโอเลย สามารถที่จะไปฝึกการฟังแล้วก็เรียนรู้อย่างสนุกๆ ผ่านการใช้เทคโนโลยีอย่างนี้ได้เลยค่ะสำหรับใครที่ชอบวิดีโอการรีวิวแอปแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตาม subscribe เด็กไทยไกลบ้านด้วยนะคะสำหรับวันนี้ใครที่กำลังดูอยู่ก็ขอให้เมนด้านล่างว่าเพลงภาษาอังกฤษเพลงโปรดของน้องคืออะไรนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ Thanks for watching. See you later. Bye.